มันจะต้องลงไปที่ ground state ชั้นที่ ground state เนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนก็จะต้องออกมาใส่ออกมา ตัวซองที่ใส่ปลอดด้วย มันก็จะไปจับกับอิเล็กตรอนของมันทำให้จากที่มันถ่ายแสงออกมาใช่ปะแสงมันก็จะโดนปลอดกลับออกไป มันก็จะทำให้แสงก็จะลงถูกไหมใช่ แล้วอิเล็กตรอนที่เหลือมันก็จะลงไปที่ชั้น ground state มันก็จะเห็นแสงน้อยลงอ่ะ อันนี้ก็คือพี่ก็เลยเอาใช้หลักอันเนี้ยมาทำเป็นในอยู่ในรูปแบบ wave ก็คือสารละลายขนาดย่อส่วนเข้าใจใช่ปะโดยขั้นตอนในการใช้ก็คือพี่จะใช้เป็นเบลเฟอร์เก็บไว้ก่อน
Next, congratulations to ลือคำหารวารินชำราบ School Chem 0801 Nitrogen and sulfur doped graphene quantum dots as a highly selective and sensitive fluorescence probe for mercury ion sensing in a downscale solution system. Congratulations. Next, congratulations to ลือคำหารวารินชำราบ School Chem 0801 Nitrogen and sulfur doped graphene quantum dots as a highly selective and sensitive fluorescence probe for mercury ion sensing in a downscale solution system. Congratulations. เสียงเชียร์แบบว่าเต็มที่มากเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ
Symphony by your side, we are unity. You and I, we are family. Hold me, let's escape all this reality. Symphony by your side, we are unity.
เออ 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 ปึง เออ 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 เออ
เรียกได้ว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แบบปังปึ้งห้งเกินความคาดหมายสำหรับการนำเสนอโครงงานในงาน SCiUS FORUM ครั้งที่ 14 เด็กๆสเคียตอูบูของเราเต็มที่กับทุกรอบที่กรรมการเข้าเยี่ยมชมโปสเตอร์ ตามสโลแกนที่เราได้ซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนั่นก็คือ inner ต้องมา หน้าต้องฉ่ำจิกกรรมการให้ตาแตกไปเลยค่ะ ดังนั้นไม่ว่าผลจะเป็นยังไง เราก็โคตรภูมิใจในตัวพวกหนูที่สุดแล้ว SCiUS UBU ชีวิตต้องไปต่อ แล้วจะรออะไรล่ะ มาแต่งหน้ากันเถอะ
มีได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้ง เพียงวิปปึ้ง มีได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้ง เพียงวิปปึ้ง มีได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้ง เพียงวิปปึ้ง